สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นนะคะ เลขเด่นของ นิตยสารสิบเซียนลิขิต งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นนิตยสารสิบเซียนลิขิตงวดนี้ เลขหน้าปกเด่นสามกับแปดนะคะ งวดที่แล้วเด่นหกกับเก้านะคะ เข้าเก้านะคะ งวดนี้เด่นสามกับแปด จะเข้า บน หรือ ล่างเราก็มาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนเลขเลขเจ็ดเซียนนั้นก็เด่นสามนะคะ สิบเซียนก็เด่นสามเช่นกัน สามแปดนะคะ สามแปด เรามาดูตัวเลขข้างในของสิบเซียนเลยจ้า สิบเซียนลิขิตนี้ตัวเลขข้างในนะคะ สรุปแล้วก็ยังเด่นสามเช่นกัน นะคะ มีเครื่องหมายถูก อยู่ข้างในนะอยู่บน อยู่บนนะคะ ส่วนเลขท้ายนะคะ เลขท้ายนี่เขา มา มาสองตัวนะคะ ก็คือเลขห้ากับเลขแปดนะคะ เลขเด่นจากหนังสือหวยสิบเซียน เรามาดูหน้านี้ หน้านี้แอด เมมไว้นะคะ ส่วนมากมักจะเด่นแปดนะ เด่นแปด แปดกับสามมามากเนาะ เขาก็เลยสรุปมาว่า สามนะคะสามมามาก สามสี่แล้วก็แปด สี่แปดสามเป็นเลขที่แอดชอบนะคะ หน้านี้ก็ยังเด่นสามอยู่นะคะ ส่วน เลขท้ายนั้นเด่นห้า เรามาดูงวดที่แล้วนะคะ ของหนังสือหวยสิบเซียน แอดก็จะเมมไว้ด้วย สีสีเหลืองนะคะ งวดที่แล้ว เลขท้ายเด่นสี่เข้าสี่สามนะคะ ส่วน ยอดเซียนนะคะ ยอดเซียน ถล่มรางวัลที่หนึ่งนั้นเข้าตัวรองนะคะ ก็คือเก้าเนาะ เก้า ส่วนเลขท้าย สองตัวเข้านะคะ เข้าสี่สาม นี่ค่ะ เด่นสี่ด้วย เข้าสี่สาม ส่วนหน้านี้ก็เข้าเก้านะคะ นี่เก้า เก้าอยู่หลักสิบเช่นกัน งวดที่แล้วออกเก้าห้าเนาะ เรามาดูหน้าต่อไปอีก เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดที่แล้วนี่ เข้าทั้งบนทั้งทั้งล่างนะคะ เลขเด่นก็เข้านะคะ เข้าบนนะ มามากที่สุดก็คือ เลขห้าแล้วก็เลขเก้าเนาะ เรามาดูงวดนี้นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าทุกหน้านะคะ เข้าทุกหน้า นี่ค่ะ เข้าทุกหน้านะคะ นี่เลขท้ายก็ยังเข้านะคะ หน้าสิบเซียน สรุปแล้วสิบเซียนนี่เข้าทุกหน้านะคะ เรามาดูงวดนี้กันนะคะ งวดที่แล้วเข้าทุกหน้า เข้าตรงๆด้วยนะคะ เรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ งวดนี้เขาให้เด่นสามโดยเฉพาะ สามแปดนะคะนี่เด่นสาม ชุดหกตัวก็มี สามหนึ่งสามสามสามหก แล้วก็สามศูนย์นะคะ ส่วนเลขท้ายเขาให้มาเด่นห้า เขาให้มาเด่นห้านะคะเลขท้าย ก็มีห้าสามห้าหนึ่ง ห้าสี่ห้าศูนย์ห้าหกห้าห้า ส่วนบนนั้นเด่นสามนะคะ หน้านี้ก็ยังเด่นสามอยู่นะคะนี่ งวดนี้เนาะแต่ว่าแอดชอบสี่สามแปดนะคะ แอดชอบสี่สามแปด หน้านี้งวดที่แล้วก็เข้านะคะ อันนี้เขาก็บอกมาเป็นหลักนะคะเนี่ย เลขที่มาชนกันก็คือเลขสามเนาะ มาทุกหลัก สามถ้ามาสามแม่ชอบสามแปดนะคะ ถ้ามาสี่ก็ชอบสี่เจ็ด นี่สามแปดแปดสามนะคะ อันนี้ก็ ก็หลักแปดนี่แหละค่ะหลักสาม หลักแปดนะคะ แอดคิดว่าต้องเข้า งวดนี้ แปดกับสามนี้ต้องเข้านะคะ งวดที่แล้วสิบเซียน เข้าหรือไม่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูหน้าสิบเซียนนะคะ เพราะว่าเข้าทุกหน้าเนาะ สิบเซียนก็เข้า นะคะเข้าตัวรองก็คือเก้า แต่ว่าเก้าเข้ามาหลักสิบด้วย สิบเซียนงวดที่แล้วก็เข้านะคะ นี่อันนี้ก็มาตรงกับหลายสำนักเนาะ โดยเฉพาะเลขแปดสามนะคะสี่แปดสามนี่ค่ะ เลขเด่นของสิบเซียนนะคะเนี่ย สี่แปดสาม เรามาดูหน้าต่อไปนะคะ ลูกเทวดาก็ยังเด่นสี่เช่นกันนะคะนี่ ลูกเทวดาเด่นสี่ สิบเซียนก็สี่แปดสามนะคะเด่นสี่เช่นกันนะคะ สิบเซียนก็เด่นสี่เช่นกัน นี่ค่ะ สี่แปดสาม สามแปดสี่นะคะ สิบเซียนนี้ตัวเลขไม่เยอะนะคะ ก็มีสามห้าสามหนึ่งนะคะ ถ้าชอบสามนะคะ ถ้าชอบสามก็มีสามห้าแล้วก็สามหนึ่ง ถ้าชอบห้าก็มี ห้าแปดแล้วก็ห้าหนึ่ง ส่วนมากมักจะเด่น บนนะคะ บนเด่นสามกับแปดนะคะ ส่วนล่างเด่นห้านะคะ มีห้าแปด อันนี้ท่านเอาไปเสี่ยงเลยนะคะ ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ แล้วก็ห้าศูนย์ ศูนย์กับสามมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ศูนย์กับสามมาร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเซียนเขาก็มาสามกับมาแปดเนาะ ถ้าเราจะเอาไปเสี่ยงก็คือตัวนี้นะคะ ถ้าชอบห้าก็นี้ นะคะนี่ ถ้าชอบแปดก็นี้ ส่วนเลขท้ายสองตัว มีสามมีห้ามีแปด งวดที่แล้ว เดี๋ยวนะแอดดูงวดที่แล้วก่อนนะคะ เพราะว่าสิบเซียนนี้มันเออเขาเข้าทุกหน้านะคะ เข้าทุกหน้า เลขท้ายเด่นสี่นะคะ งวดที่แล้ว แต่ว่าอันนี้เด่นสามห้าเนาะ นี่อันนี้เขาเด่นสี่ห้า นี่ค่ะ สี่หกนะคะเขาเด่นสี่หก อันนี้เขาเด่นสามห้านะคะ เลขท้าย ส่วนบนนั้นเด่น แปดนะคะแปดสี่แปดห้า หรือห้าแปด หรือจะเป็นสี่แปดห้าเนาะ ส่วนหน้านี้ ก็เป็นสี่ห้าแปดนะคะตัวเด่น หรือจะเป็นสามห้าแปด ส่วนเลขท้ายเด่นสามนะคะ ก็มีสามห้าสามหนึ่งสามสี่สามศูนย์ ถ้าจะให้ฟันธงมีสองตัวนะคะก็คือ สามแปดกับสามห้า หรือจะมาบนเนาะ แต่ว่าเลขท้ายของสิบเซียนนั้นเขาแม่นจริงๆนะคะโดยเฉพาะหน้า หน้าสรุปหน้าสุดท้ายนะคะ เขาจะแม่นมาก นี่ถ้าให้แอดฟันธง ก็ฟันที่เลขสี่แปดสามนะคะ หรือสี่สามแปด อันนี้เลขดับ ดับก็ดับจริงๆนะคะเลขดับนี่ดับสองกับเจ็ด มาดูหน้าที่แอดจะฟันธงอีก ถ้าชอบแปดก็มีแปดสามแปดสี่แล้วก็แปดหนึ่งถ้าชอบห้าก็มีห้า สาม ห้าสี่แล้วก็ห้าหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูหน้าสุดท้ายนะคะของ เลขสิบเซียนเล่มเล่ม งวดที่แล้วนะคะ งวดสิบหกกุมภาพันธ์ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ อันนี้เข้าทั้งบนทั้งล่าง เพราะว่าเข้าทุกหน้านะคะเข้าทุกหน้า เข้าทั้งบนทั้งล่าง มางวดนี้ จะเข้าทั้งบนทั้งล่างหรือไม่นะคะ เรามาดูกัน แอดคิดว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขท้ายนะคะมาสามมาห้านะคะ แต่ว่าแอดก็ชอบนี้ เอาไปเสี่ยงทั้งหมดเลยจ้า เลขสามแปดจะมาซ้ำกัน เนาะ สามแปดแปดสามแปดห้าก็จะมาซ้ำกัน แปดห้าห้าแปด ท่านก็เอาไปพิจารณาดูนะคะโดยเฉพาะหน้านี้เนาะ เอาไปสรุป นะคะหน้านี้โดยเฉพาะหน้านี้ เพราะว่างวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ เขาก็คำนวณมาถูกต้องแล้วก็มีน้อยตัวด้วย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขเด่นงวดนี้ แอดคิดว่าหน้านี้คงจะเข้าเนาะ ถ้าเป็นเลขสามตัว นี่ก็ตัวนี้ที่กากบาทไว้นะคะ งวดที่แล้วเลขสามตัวไม่เข้านะคะ แต่ว่าบางทีอาจจะเข้างวดนี้เนาะ เลขดับก็คือเลขดับนะคะ อย่างเจ็ดเซียนเขาก็มาสามถ้ามาสามเราก็เสี่ยง ที่มีเลขสามก็คือ สามหนึ่งกับสามแปดแปดสามเนาะ ห้าสามสามห้า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลขงวดนี้ ท่านใดที่กดไลค์กดติดตาม และก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ เป็นแรงเชียร์แรงใจเนาะ งวดนี้ท่านไม่ชอบ เลขสามเลขแปดเลขห้า ก็ เว้นวรรคไปไม่ต้องเสี่ยงก็ได้นะคะเอาไปเสี่ยงงวดต่อไป แอดก็จะเอามานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ